นะครับนะเมื่อคืนนี้ไปงานวันเกิดเอกสายไหมสายไหมต้องรอด นะครับเขาก็เป็นเพจให้ความช่วยเหลือร้องทุกข์ร้องเรียนใครมีปัญหาอะไรก็ร้องเอกสายไหมนะ ก็ไปร่วมเขาไปขึ้นเวทงเวทีก็มีคนมาเยอะ เขาตั้งใจว่าคนจะมาสักสองร้อยทำไปทำมาแม่งห้าร้อยมากันบาน นะครับแล้วก็มีรัฐมนตรีอวมาด้วย นะครับ รัฐมนตรีที่ดูอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับเนี่ยรัฐมนตรีอวชื่ออะไรรัฐมนตรีพึ่งมั้ง นะแล้วก็มีวันอยู่บำรุง นะวันก็ลูก ป๋าเหลิม นะครับนะในทะเลมีฉลามในสภามีเฉลิม ก็ลูกชายป๋าเหลิมวันอยู่บำรุงก็ได้มีโอกาสได้เจอกันผมก็ติดตามผลงานเขามานาน นะครับก็ขึ้นเวทงเวทีด้วยกันแล้วก็พูดคุยกันคือคุณวันเนี่ยเป็นคนเก่งนะ เสียอย่างเดียวไปอยู่ผิดที่ผิดทางดันเสือกไปอยู่พรรคเพื่อไทย นะความจริงก็มี ทนายตั้มหลายคนก็ชวนไปกินข้าวกินอะไรกันหลายครั้งแล้วผมก็ไม่ไปเพราะว่าอะไรแกอยู่พรรคเพื่อไทยพออยู่พรรคเพื่อไทยเราก็จะไปนั่งกินข้าวกินอะไรก็จะลำบาก เดี๋ยวก็จะหาว่าผมอะไรต่างๆนะตอนนี้แกลาออกจากพรรคแล้วก็บอกว่าวันอยู่บำรุงก็เจอที่ไหนทักชวนกินข้าวไปได้ถ่ายรูปได้ตอนอยู่เพื่อไทยนี่ไม่กล้าเลย ตอนนี้ออกมาแล้วผมก็แสดงความยินดีดีแล้ว ควรจะออกมานานแล้วไปอยู่ทำไมเพื่อไทยเขาไม่ได้เห็นค่าเรา เขาก็มองเราแค่แมวตัวหนึ่งไม่อยากจะบอกว่ามองเราเป็นหมาตัวหนึ่งเพราะนั้นคุณวันเป็นคนเก่งนะ คือวันเนี่ย นะครับแกเป็นคนใจถึงพึ่งได้ แล้วพ่อ ลุงเหลิมเนี่ยแกก็เหมือนกัน นะฮะถึงแก่แกก็เป็นคนแบบตรงไปตรงมาประเภทนักเลง เอาพวกไม่เอาพรรคก็แนวเดียวกับผมเนี่ย นะครับเราเอาพรรคเอาพวก นะครับพรรคอาจจะไม่ค่อยเอาแต่เอาพวก นะนโยบายผมก็คือ นะใครเป็นเพื่อนกูถูกเสมอแม่งเป็นคนอย่างนั้น ถ้าเพื่อนเราเลวนะ จะให้เรามาประจานเพื่อนเราจะมาหักหลังเพื่อนไม่เอานิสัยผมนะก็เหมือนคุณวันอยู่บำรุง นะแกก็บอกว่าอาจารย์ผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะมาฝากกูแล้วจะจ่ายดอกเบี้ยกูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็สนับสนุนนะครับ คุณวันก็เป็นนักการเมืองที่มีผลงานนะครับ คือถึงแม้แกจะอยู่พรรคเพื่อไทยอะไรต่างๆแต่แต่ที่ผ่านมาแถวบางบอนนะผมมีเพื่อนอยู่เยอะก็ ก็แกก็เป็นคนมีผลงานทำงานจริง แต่ว่าสู้กระแสก้าวไกลไม่ได้ก็เลยแพ้ไป นะครับ แกเป็นสสเขตทำงานทำการครับผมถามคนแถวบางบอนแล้วว่าแกก็ช่วยเหลือประชาชนอะไรไม่เคยตบทรัพย์อะไรต่าง รีดไถอะไรก็ไม่มีเปิดบ่อนอะไรก็ไม่มีอะไรต่างๆนะช่วยกระทืบอะไรกระทืบใครก็ไม่มี ก็ใช้ได้นะครับตอนนี้ก็ไปอยู่กับลุงป้อมครับ นะแต่อยู่ลุงป้อมแกก็ความจำไม่ค่อยได้ถามอะไรแกก็จะไม่รู้ก็ไปอยู่กับลุงป้อมครับตอนนี้คุณวันนะก็เป็นคนใช้ได้นะอันนี้ก็ นะน้องวันเนี่ยเป็นคนใช้ได้เลย นะผมยืนยันได้เลยเป็นคนเป็นคนน่ารัก ตรงไปตรงมานะครับ นะครับก็หวังว่าจะมีอนาคตทางการเมืองไปนะครับแต่มากระแสมาแพ้กระแสก้าวไกลเจอนกรักชนกอะไรเนี่ยไม่ก็เลยไปไม่ไปไม่ไหวเลย จริงๆแล้วแกเป็นคนที่โอเคนะทำงานในพื้นที่เยอะผมมีเพื่อนอยู่บางบอนเขาเล่าให้ฟังนะครับ นะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวเขาด้วยนะครับเพราะเป็นคนใช้ได้ตอนนี้ก็ย้ายออกจากพรรคเพื่อไทยแล้ว นะพ่อเขาก็ไม่อยากจะอยู่ ก็อยากให้ลุงเหลิมมาแฉมทุกวันเลยครับ นะแฉพี่เหลี่ยมแฉทักษิณเนี่ยแฉเลยมีอะไรดีไม่ดีอะไรแฉเลยครับ ประชาชนอยากจะรู้นะครับว่ามันมีมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง นะครับตอนนี้ก็กระแสการเมืองแม่งกำลังแรง นะครับนะว่าก็ งานของคุณเอกสายไหมก็มีคนมาเยอะอย่างที่ผมเรียนนะครับ ก็ดูภาพดูถ่ายแล้วก็เราก็มีพรรคมีพวกถึงเวลาวันเกิดเพื่อนฝูงก็ต้องไปอ่ะ นะครับจะยุ่งจะอะไรก็ต้องต้องไปไปคนมันต้องมีพรรคมีพวก ใครที่ไม่มีพรรคมีพวกมีเพื่อนมีฝูงแม่งก็ลำบากแล้วไปต้นอ้อผมก็ให้ ต้นอ้อกับผัวก็ช่วยกันขับรถไป นะไปกับต้นอ้อประธานเป็นหนึ่งนะครับใครมีปัญหาจะร้องเรียนเรื่องเด็กผู้หญิงสตรีก็ติดต่อต้นอ้อหรือติดต่อผมก็ได้ส่งนะ นะครับทุบตีเด็กสตรีอะไรต่างก็เดี๋ยวบอกต้นอ้อให้ นะครับ เนี่ยก็ไปกับต้นอ้อนะส่วนคดีต้นอ้อที่ต้องฟ้องคนที่มาแฉมาใส่ร้ายป้ายสีอะไรอาทิตย์หน้าก็จะเริ่มฟ้องร้องแล้ว ก็เดี๋ยวก็หมายศาลจะไปถึงที่บ้านนะครับใครที่ด่าต้นอ้อไว้อาทิตย์หน้าเนี่ยผมก็สั่งทนายดำเนินคดีให้แล้ว นะเพราะว่าพี่เดก็รักน้องเสมอแค่นั้นนะ ผมใครเป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงผมดูแลเต็มที่ นะนะครับ เอฟ ซี ผมยิ่งดูแลใหญ่เลย นะเออ มีเรื่องมีราวอะไรใครอยากถามอะไรสบายๆนะ ตอนนี้ก็ยังไม่เมาเพิ่งกินไม่ได้แก้วเดียว นะครับ เออวันอยู่บำรุงพ่นยุงเก่งเหรออ๋อไม่ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับการกู้เงินโจทย์มีหลักฐานขึ้นศาลมีหลักฐานจะสู้ได้ไหมครับก็ชัดเจนนะครับมีหลักฐานมีอะไรก็ชัดเจนไม่ต้องไปกลัวนะครับ กรณีลูกหมีลิลลี่ผมก็นัดลิลลี่เดี๋ยวต้องไปฟังเพลงกินไวน์กัน น้องเขานัดมาเมื่อวานนี้ยังไม่มีอะไรพี่เดย์แม่งานเยอะ แล้วตอนนี้มีคดีพวกคนบันเทิงนี่อยู่หลายคดีบางคนก็ เลิกกับเมียเป็นคนดังมากๆอ่ะดังพอๆกับดุมกะลานี่แหละ ก็เวลาเลิกกับเมียแล้วปรากฏว่าแม่งเมาไปเซ็นหย่าจ่ายเดือนละแสนก็มี นะครับ เมาหนักไปหน่อยไป ไปไปไปหย่าเมียเสือกเซ็นไปจ่ายค่าเลี้ยงดูเดือนละแสนก็มี คนดังมากๆอ่ะมีศิลปินก็อยู่กับผมอีกหลายคนนะ ทั้งล็อกสตาร์ทั้งนักร้องลูกทุ่งนางแบบวงการบันเทิงจุกรูพิตตี้ ก็พอดีพี่เดชช่วงนี้แม่งงานหนักอะ หลายอย่าง นะครับเดี๋ยวก็จะมาแฉมาอะไรกันกันสบายๆนะครับคดีลูกหมีอ่าลิลลี่ไม่ต้องห่วงหรอกใครจะแจ้งความจับจะอะไรไม่ต้องห่วงพี่เดรับจบดูแลใกล้ชิด นะอืม อ่าผมฟังอาจารย์ทุกวันครับดีแล้วครับฟังทุกวันฟังแล้วก็แชร์ด้วย นะครับอืม จุกรูนะลิลลี่เป็นคนน่ารักใช่ครับน้องเป็นคนตรงไปตรงมานะคนไหนโกหกตอแหลก็ด่าโกหกตอแหล อย่ามาโกหกตอแหลจุกรูนะครับอ่านะฮะสบายสบายนะครับ อืม นะปลาหมอคางดำตอนนี้แม่ก็เยอะเห็นได้ข่าวสภาทนายเขาเตรียม จะเป็นตัวแทนชาวบ้านฟ้องร้องอธิบดีกรมหนึ่งที่อนุญาตให้เอาปลาหมอคางดำเข้าประเทศฟ้องบริษัทนำนำเข้า นะครับเรียกค่าเสียหายเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อม นะครับอธิบดีคนที่เซ็นนำเข้าเนี่ยมันก็น่าจะต้องรู้นะผมว่าเป็นอธิบดีเนี่ยนะคุณต้องมีความรู้อะไรบ้าง ว่าควรจะเอาปลาหมอคางดำคางเหลืองเข้ามาไหมนะครับ นะพอเข้ามาแล้วแม่ก็ทำลายระบบนิเวศ บ้านเมืองชิบหายระบบนิเวศชิบหายเนี่ยอธิบดีควรคนต้องรับผิดชอบไหมสภาทนายจะดำเนินคดีรู้สึกจะเริ่มแถลงข่าววันที่สามสิบเอ็ด อ่าสิงอ่าอ่า สามสิบเอ็ดเดือนนี้มั้ย นะถ้าถามผมนะควรจะได้มีการฟ้องร้องนะ นะครับเพราะอะไรจะได้เป็นเยี่ยงอย่างนะ ต่อไปเป็นอธิบดีก็อนุมัติเอานู่นเอานี่เข้ามาปลาเปออะไรงูงูอะไรเข้ามาไม่ได้นะครับ ฝากด้วย ต้องเล่นมันหนักนะ บริษัทนำเข้าต้องเอาหนักอืมนี่ชอบพี่วันใจถึงพึ่งได้ครับ นะครับก็เป็นคนน่ารัก อ่าพี่เดโดนฟ้องล้มละลายแล้วเรายังทำงานได้ไหม ก็ทำงานได้นะแต่มันมีรายได้มันก็ต้องส่งไปให้จปท นะครับต้องส่งไปที่จปทนะครับ อ่าอาจารย์เดชาพูดด้วยถูกใจครับอืมนี่อะไรวะเนี่ย ผมผมแนะปล่อยจระเข้รับรองหมดครับอ๋อ นะครับว่ากันไปฮะอืม ผู้เช่าซื้อผิดนัดสัญญายอมทีมภาคสนามเจอรถผู้เช่าซื้อมีสิทธิ์ไม่คืนรถได้หรือไม่ ผิดสัญญาถ้าบอกเลิกสัญญาแล้วเจอรถก็ต้องยึดครับไม่มีอะไรครับ แต่ต้องบอกเลิกสัญญาชอบก่อนนะ ครับประเด็นมีอยู่แค่นั้นไม่เรื่องผิดนกผิดนัดไม่ต้องอ่ะบอกเลิกสัญญาชอบไหมถ้ามีหนังสือบอกเลิกสัญญาชอบจบและยึดได้เลยครับอาศัยอำนาจตามสัญญาเช่าซื้อและอาศัยอำนาจตามมาตราหนึ่งสามสามหกครับ นะครับเรื่องราวแม่งก็มีอยู่แค่นั้นอ่ะผมก็เป็นวิทยากรสอนวิชายึดรถทวงหนี้สถาบันการเงินก็อีกต้นเดือนนี้ไปบรรยายให้นิ่มซี่เสง นะครับที่เชียงใหม่ นะทั้งยึดรถทั้งทวงหนี้ทั้งอะไรทุกอย่าง เอออืม นะฮะก็มีอะไรก็ถามอ่าพี่เดได้นะ ตรงไปตรงมาอยู่แล้ว เจ็ดสิงหา ฟังคำวินิจฉัยยุบพรรคเกื้อก้าวไกลนะครับ ครับที่ศาลรัฐธรรมนูญนะ นะครับเอ่อเวลา นะพรรคก้าวไกลก็เชิญสมาชิกเวลา สิบสามจุดสามศูนย์ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น นะ นะ นะครับ ก็ให้ใส่เสื้อสัญลักษณ์พรรคร่วมฟังคำวินิจฉัยยุบพรรค ยุบเจ็ดสิงหาณอาคารอนาคตใหม่ นะครับ จริงๆผมก็อยากไปนะแต่มันจะเปิดตัวแรงไปหน่อย นะครับก็รู้จักคนในก้าวไกลหลายคนเอางี้แล้วกันนะ นะครับก็ดูนะมันจะโดนยุบไม่โยมนะครับอืม ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่เจ็ดสิงหานะ ข้อหาล้มล้างการปกครอง นะพรรคก้าวไกลเรียนเชิญประชาชนที่เป็นเจ้าของประเทศ ร่วมฟังวินิจฉัยที่พรรค อาคารอนาคตใหม่ นะครับเอ่อก็ว่ากันไป ว่ากันไปนะจะรอดไม่รอดนะเออนะแต่ผมดูแล้วไม่น่ารอดแต่ผมก็เป็นกำลังใจ เพราะเราเป็นทนายเราต้องดูตามพยานหลักฐานตามอะไรต่างรอดยากเพราะอะไรเพราะเขาเคยวินิจฉัยแล้วก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไร ชีวิตแม่งก็มีอยู่แค่นั้นแหละ อืม นะครับ จุกรู นะครับอืม